วันนี้มาเสริมสวยนะคะ นานๆได้ออกบ้านมาทีหนึ่ง เสริมสวยหน่อยดีไหมคะ เสริมสวยเสร็จซื้อพิซซ่ามานั่งกินด้วยค่ะ ทุกคนมาเสริมสวยได้นะคะ วันนี้ขอเสริมสวยหน่อยนะคะ นานๆได้ออกบ้านทีหนึ่ง ก็ขอมาเสริมสวยหน่อยนะคะ เสริมสวยหน่อย วันนั้นเมื่อวานนายกไปนครศรีธรรมราชเนี่ยไข่ ได้โชคดีเลยนะคะเนี่ย ท่านนายกไปเอง นี่น้องเจ้าของร้านสวยไหมคะ
ไม่ใช่เจ้าของร้านค่ะ เป็นลูกน้องค่ะ <laughs> กินพิซซ่านะคะ
<laughs> สวยไหมคะ สวยค่ะ สวยเมื่อวานเนี่ยที่นายกไปอ่ะ เดี๋ยวเธอก็ดูจะต่อแล้วฉัน เดี๋ยวดูน้องเนเน่ต่อ
น้องแม่เด็กก็มาดูน้องนุ้ยแทนนะคะ
อ้ายเขายังชั่ว